เครื่องหนีบผมนะครับ เป็นของ remington นะครับ เป็นเคราตินนะครับ 8540 นะครับ อาการของเครื่องตัวนี้ก็คือมีเสียงช็อตนะครับ เสียบแล้วก็มีเสียงช็อตนะครับ ก็สาเหตุเกิดจาก ขั้วสายอยู่ข้างในนะครับ เกิดการช็อตนะครับ แล้วก็วิ่งลงมาที่สายนะครับ ก็ช็อตจน มันเหมือน arc กันอยู่นะครับ ช็อตแล้วทองแดงมันใกล้กันก็เกิด พอเราเสียบปลั๊กก็ เกิดเสียงช็อตทีๆนะครับก็โชคดีนะที่เป็นของ remington นะครับ ถ้าเกิดเป็นงานจีนทั่วไปก็ อาจจะระเบิดตูมนะครับ remington ก็จะมีตัว ชุดป้องกัน ไฟฟ้า ลัดวงจรนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนสายให้ใหม่นะครับ เป็นสายอย่างดีแล้วนะครับ อันนี้คือสายเดิมก็แค่นี้เองนะ เห็นไหม ช่างเอกก็เปลี่ยนใหม่ให้เลยนะครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับ ทนกว่าเดิมเยอะนะครับ เอามาดูครับ หลังจากที่ซ่อมเสร็จแล้วนะครับเสียบไฟนะครับ นี่ครับ ปกติเสียบไฟเข้าไปก็จะ ร้องนะครับ อันนี้ไม่มีนะครับจะสังเกต ก็ขึ้นสถานะลูกกุญแจนะครับลองเปิดเครื่องนะครับกดแช่นะครับ นี่ครับ ทำงานปกตินะฮะรุ่นนี้นะครับ มี IC เร่งความร้อนลองหมุนดูนะครับ smooth นะครับ มีเสียงช็อตอะไรทั้งนั้นนะครับ ใช้งานได้ปกติพร้อมส่งมอบครับ